เบ้าปั๊บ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 ทีนี้เราก็ ทำเป็นต้มเป็ด เขียดหรืออึ่งอ่างนะครับเด้ น้ำเหลือแล้วใส่ลงไปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ โอ้ยเนาะ เขียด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  ง่าย นี่ครับ แล้วก็อึ่งอ่างไข่มีตัวหนึ่งเนี่ยมีไข่หรือเปล่าไม่รู้เร็วๆกันไปครับ อึ่งอ่างไข่ ปึ๊บใส่ลงไปเลย น่าย ตอนนี้ก็ปิดฝา เดี๋ยวค่อยใส่ ไว้กะเพราที่ลังนะครับแล้วก็น้ำมะนาวนะฮะ ครับพี่น้องตอนนี้เหลือเรียบร้อยนะครับ แต่ว่ามน ผักชีฝรั่งมันเยอะมันใส่ผักชีฝรั่งไปด้วยนะครับเพื่อรับกลิ่นคาว แล้วก็ใบกะเพราค่ะนี่คือใบกะเพราเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือ ผักชีใบเลื่อยครับ ปั๊บนี่อ่า ใส่ลงไปผักชีใบเลื่อยเยอะๆเลย อืม แล้วก็หลังจากนั้นตามด้วยพริกสดอีกเพื่อทำให้ กลมกล่อมเผ็ด จิ๊ดนะฮะเมื่อกี้มันใส่มะนาวลงไปแล้ว เป็นมะนาวขวดนะครับมะนาวแบบนี้แหละ แล้วก็ตอนนี้คือคนดูนะฮะ แอนแอนแอนต้องมีไข่ โอ้โห นะครับพี่น้อง ไข่ไข่ไข่ ไข่อึ่งอ่างอึ่งอ่างมีตัวเร็ว เพราะว่าพริกมัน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 ไม่ใช่สีเหลืองมันก็เลย แบบนี้แต่มันเป็นพริกขี้หนูแบบว่านั้นมันก็สวยดีนะฮะ โอ้โหนี่ครับพี่น้อง ไข่เลย อืม ถ้าคนไหนชอบก็จะว่าแซ่บถ้าคนไหนไม่ไม่ชอบก็จะไม่แซ่บครับ นี่มันอยู่ที่ไร อะไรล่ะ สุดยอด สุดยอดจริงๆครับ พี่น้อง <laughs> นี่ถอกใส่ในถาดเลยครับ กินเล่นๆนะครับ ไม่มีข้าวเลยมีแต่ข้าวโพดค่ะเห็นบ่ เปล่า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 เลย นี่ครับ ถ้าอะไรไม่เรียบร้อยก็อย่าว่ากันนะพี่น้องถ้าเอาดินเปียกก็ชอบมาคนก็ไปงื้อผลนั่นเนาะเนาะ ก็ปืนใจยาซ้ำไหนก็เนี่ย โอ้โห ไข่ไข่ไข่ครับพี่น้อง ไข่เลย ซี่ไปเรื่อยอีก เพื่อนก็มีครึ่งเดียว ชิมให้พี่น้องดูก่อน ใส่เปรี้ยวนิดหน่อย นะพริกมันจะเป็นสี เป็นสีเขียวอ่าเป็นสีเขียวที่มนบอกนะ ตอนนี้มนลองเบิ่งดูไข่นะฮะ เพราะว่ามันกำลังจะไข่แต่ว่ามนก็ไปจะมากินนะฮะ อืม มันมัน มันมากๆ เพราะมันแบบนั่นเป็นอึ้งไข่นะครับต้องก็เลยมัน ต้มเป็ด ตับมันก็อร่อย อืม นะครับ คือน่าจะเป็น เขียดอืม รู้จักใช่ไหมครับเขียดเขียดก็ไข่เต็มท้องเหมือนกันครับเห็นป่ะ เป็นก้อนๆแบบนี้เลย ไข่เขียด อืม นะครับไข่เขียด เห็นไหม อืม น่าเขียดน่าอย่างเงี้ย อืม ถ้าอะไรมี เขาเรียกว่าอะไรถ้ามีแบบว่าข้าวสวยสักชามนึงนะ ตอนแรกมันกินข้าวมาแล้วไงมันก็เลย เอามาด้วย แล้วรู้มือเลยคำครับ ถ้าเกิดเก็บเกี่ยวถั่วลิสงเมื่อไหร่นะ มันก็ต้องมานอนที่นี่ครับ อืม ถ้าเป็นเขียดตัวผู้มันจะไม่มีไข่ อยู่ประเทศไทยเขาขายตามตลาดเต็มนะ แต่มันไม่ซื้อกิน เพราะว่ามันกลัวกลัวเขาเป็นอ่าที่เขาเลี้ยงอ่ะ นะครับ นี่ค่ะ กลัวเขียดน่ะเวลาเนี้ยเขาจะไม่มีเลยอ่ะ อยู่ในหมด ข้าวโพดย่าง เออเออมัน แล้วก็หกเลย โอ้โหแล้วไฟเต็มเลยเนาะ ถั่วลิสงเผา ถั่วลิสงใหม่ๆเลย อืม เผื่อมาจากดินแล้วก็เผาอย่างนี้ครับ แต่มันก็จะมันมากเลย เพื่อถั่วดินใหม่นะ อืม ถั่วลิสง อืมถ้าเพียบอะฮะ เออ ได้ยินเสียงผ้าร้องไปด้วย ฝนในตัว อืมเสียดายไม่มีข้าว อืม เขียดน่ะ อร่อยเหมือนปลาเลยอ่ะ เขียดอึ้งอ่างอะไรเงี้ยอร่อยเหมือนปลาเลยครับ อืม แต่คนไทยใหญ่เขาเลยบอกให้ ใครไม่นิยมกินแบบนั้น เขาเลยย่างแบบแห้งๆกินแบบนั้นนะครับ อืม ฝนตกแล้วครับพี่น้อง กลับบ้านก่อนครับ ยอดฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มนจะไปถ่ายให้ดูถ้ามนจับแล้วเหลียงในอย่างเงี้ย โอ้โหเพียบเลยครับพี่น้อง มีรังเขียดมีรังอึ้งมีรังอย่างเงี้ย มีทุกอย่าง มีปลาตึงภูเขา แต่ว่าถ้าเกิดไอ้พวกนี้มันร้องอ่ะ ปลาตึงมันจะไม่กล้าออกมาจากรู ข้างล่างมันจะไม่รู้เลยแต่ว่าเขียดมันมาจากที่อื่นแล้วก็เวลาเห็นแหล่งน้ำอ่ะ เขาจะมารวมตัวกันแล้วมาสมพันธุ์นะครับ อืม บางคนก็ร้องเสียงเพราะบางคนก็ ร้องเพลงบางคนก็ร้องไห้ก็ไม่รู้นะ รู้จักภาษาเนาะ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะครับพี่น้องเนาะแล้วก็ กดไลค์ถูกใจกดแชร์ให้เลยครับขอบคุณครับ